โอ้ พี่น้อง โอ้ ถือคักอยู่พี่น้อง คักอยู่พี่น้อง พูดนะ เบิ่งติละพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวศรีสะเกษมื้อนี้พาพี่พาน้อง มายามกุ้งพี่น้องครับ วันหน้าเพิ่นมาสั่งไว้300พี่น้อง เพิ่นมาสั่งกุ้งบ่าวหวังไว้300เมื่อวาน บ่าวหวังเลยมาใส่พี่น้อง ใส่ตุ่ม4หลังเลยพี่น้อง ครับสิได้หรือบ่ได้ แต่เพิ่นว่ามีหลายก็เอาหลายเพิ่นว่าพี่น้องครับ มันซื้อไปหยังบ่ล่ะ ซ้ำสิกินนี่ใส่ข้าวเดียวก็ได้พี่น้อง แต่ว่าเราสั่งไป300แล้วว่ะ เราสิเอาเงินมาให้ก็ <coughs> บ่กล้าเอาพี่น้อง บ่มั่นใจว่าสิได้บ่ โอ้กุ้งยุ่มยำยุ่มยับเลยพี่น้อง เอาลองเบิ่ง หลังแรก อึ๊บ ลองเบิ่งหลังแรกพี่น้อง ถอดลักออก โอ้บักหอยนี่ มาสู่งานมาบักหอย เรา ล้างก่อนพี่น้อง เอา บิดหัวลงเลยเลยพี่น้อง โอ้ พี่น้อง โอ้ ดอกแต่ละดอกพี่น้องครับ อ๋อโถ เบิ่งติเลยพี่น้อง โอ้มีแต่กุ้งเลยเลยพี่น้องนี่ก้อนกลมๆนี่เหยื่อพี่น้อง เนี่ย มันๆเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ไป เก็บแต้มครับหลังแรกไปหลังสองพี่น้องครับ หลังสองเลยพี่น้องครับ วางของก่อน หลังสองพี่น้องพี่ใส่ไปเยอะ ยุ่มยิบยุ่มยิบนี่เห็นยิบโอ้ยพี่น้องบ่เห็นหรอก ไกลคน ยุ่มยิบยุ่มยิบนี่มีแต่กุ้งเลยครับพี่น้อง หลายครับ ทั้งกุ้งทั้ง ปลาอัน ปลาหางนกยูงพี่น้องเอา หลังสองพี่น้องครับ เบิ่งว่าสิหมานบ่โอ้ยบักหอยเขาโอ้ยมีกุ้งบ่เนาะ แต่บักหอยเขาไม่ค่อยมีกุ้งเลยพี่น้อง คือจังมันไปกวนนะมันไปกินกุ้ง เอาลองเบิ่งพี่น้อง อ๋อ คือคักอยู่พี่น้อง พี่ คักอยู่พี่น้องคักอยู่พี่ ขนาดบ่หอยเขาได้พี่น้อง บ่หอยบ่เขานี่จังกว่านี้อีก โถโถ ไปหลังสามพี่น้องครับ หลังสามครับพี่น้อง ทางลงก็ยากเนี่ย เลยไปแต่ไต่ป้าพี่ นี่ยุ่มยำยุ่มยำพี่ กุ้งได้พี่น้องยุ่มยำยุ่มยำ ยำเห็นอยู่ เข้าไปมันก็ดีดตับ นี่เบิด เอา หลังสามพี่น้อง นี่แต่บักหอยเฝ้า ถือเพิ่น10ตัวบ่เนาะ บักหอยเขานี่ หลายเต็ด บ่ค่อยมีกุ้งพี่น้อง มันเขาไปกวนกันจังได๋วะ หอยลายพี่น้องผู้ใดมักหอยมาเอาเด้อพี่น้อง <coughs> หาง่ายโพดอยู่แถวนี้ เอา ขึ้นโซ่รถ คักอยู่พี่น้อง พูดนะ มีแต่กุ้งนี่พี่น้อง พูดนะ ปาดแต่ละดอก ถ้าบอกหอยบอกเขานี่จังกว่านี่พี่น้อง โอ้ ถ้าบอกหอยบอกเขานี่โอ้เต็มที่ เนาะ ซ้ำนี่ก็ คุ้ม300แล้ว สามหลังนี่ เอาเก็บครับไปเบื้องหลังสุดท้ายพี่น้อง เดี๋ยวสรุปยอดให้พี่ให้น้องเบิ้ง ไปพี่น้องไป หลังสุดท้ายพี่น้องครับ กุ้งดีดตับตับตับนี้ ไปหางนกยุงกับบ่อน โอ้หอยเขาคักเขาเนี่ยพี่น้องครับ ผู้ใดอยากไปก่อยนี่มาเอาเลยพี่น้อง หลายคัก เพิ่น เอาหลังซี่พี่น้องหมานบ่ หลังนี้นี่ว่า บ่ค่อยผาดนะหลังนี้ แค่เพิ่นได้ลงมา เอา หลายบ่หลายกับเบิ้งพี่น้อง เบิ้งทีละพี่น้อง เบิ้งพี่น้องเบิ้ง โทษนะ เฮียกุ้ง ขาวจุนพุนพี่น้องครับ เบิ้งทีละ คักบ่พี่น้อง เอาเดี๋ยวสรุปยอดให้เบิ้งพี่น้องครับ ว่า หน้าเพิ่น ใส่เงินมา300นี่เพิ่นให้มา สิได้คุ้มค่าเงินบ่ ไปสรุปให้เบิ้งพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับหลังแรกสิเทพี่น้องเบิ้งเลย บ่ได้เห็นหน้าเด้อพี่น้องเทใส่รถ น้องเห็นหน้าบ่าวอองดูแล้ว เทใส่เลย หลังแรกครับ เห็นมาเนาะพี่น้อง หลังแรก เห็นบ่พี่น้อง สวดลงพี่น้อง แบบหลายพี่น้องครับ หลังแรกพี่น้องครับ เอาหลังต่อไปพี่น้อง ถ้าบอกหอยบ่เขาก้อนนี่ โอ้หลายครับพี่น้อง อ๋อเห็นมาเนาะพี่น้อง สวด สองผ่านไป พี่น้อง หลายอยู่พี่น้องครับ เดี๋ยวเบื้องหลังสามเลยพี่น้อง หลังสองครับพี่น้องครับ เครื่องโล่เลย แบบหลายพี่น้อง เบื้องหลังสามครับ โดดเห็นมาเนาะพี่น้อง โดดแล้วโดดแล้วสวดลงไป หลังสามครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเก็บหอยออกพี่น้อง หลังสามผ่านไปพี่น้องครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้กุ้งมาก้อย ไต่งมๆพี่น้องสดสดโดดดงๆพี่น้องครับ ไปเบื้องหลังสี่หลังสุดท้ายพี่น้องครับ หลังสุดท้ายพี่น้อง เห็นมาเนาะพี่น้องแตกสวดลงพี่น้อง โอ้เดี๋ยวโลกกลัวอยู่พี่น้องไหม หลังซีพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับสรุป พี่น้องสี่หลัง เฮ้ย พี่น้อง กุ้งล้วนๆพี่น้องครับ เอาเด้อพี่น้องมาเอาเด้อ เฮ้ยบักหอยครับหอยบักเขานะพี่น้องจังก็นี่อีก นี่ มีหอยอีปูพี่น้อง อีปูปล่อย ไป โอ้ไปแล้ว เฮ้ย สี่หลังพี่น้องได้โลกลัวนี่ละ มาเด้อพี่น้องเด้อใครอยากได้มาเอาเด้อ ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้คือเก่าเลยพี่น้องครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอองในเด้อพี่น้องเด้อ ครับสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเบิ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากซ้ำนี่ เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าคลิปไหนยังพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวอองเด้อพี่น้องเด้อ ครับจะได้เป็นกำลังใจให้กันและกัน ครับขอขอบคุณพี่น้องครับ สวัสดีครับผม หมานแห้งพี่น้อง